ยิ่งดูลมพระอาจารย์บอกว่าให้หนูมีการบ้านให้หนูไปทำไม่ต้องทำอะไรให้ดูลมอย่างเดียว หนูก็ดูลม คือบางวันตื่นขึ้นมานึกได้ก็ดูมันก็มีลืมบ้างได้บ้างแต่หนูก็ไม่ได้ไปกังวลกับมัน
คราวนี้
สิ่งที่หนูเห็นมันเกิดขึ้นจริง จากหนูที่ เป็นคนที่ให้ได้โดยไม่คิดอะไร จากเป็นคนที่โมโหแล้ว
สติมาไหม หลุด
หลุดได้แต่ตอนนี้หนูกลับ เหมือนหนูเลวร้ายขึ้น
มีความมั่นคงขึ้น
ยิ่งโมโหร้ายขึ้นหนูโกรธคนขนาดที่ว่าหนูคิดว่าหนูจะฆ่าแต่หนูไม่ได้ทำนะหนูจะฆ่าเขามันออกมา
ข้างในเป็น
ขี้เหนียวขี้หวง จากที่หนูไม่เคยเป็นอย่างนั้นคือหนูรู้ว่า หนู อธิบาย
อันนี้แก้ให้เดี๋ยวแก้ให้
หนูเหมือน หนูแย่
ทีแรกเนี่ยพระอาจารย์ให้ไปเนี่ย ให้หนูไปอยู่กับสมาธิ เวลาเป็นสมาธิเวลามันออกเนี่ยที่บอกเขาหินทับหญ้ามันไม่เป็นวิปัสสนา มันไม่เห็นอาการนี้ว่า มันไม่ใช่ตัวตนของเราตอนนี้หนูเห็นมันแล้วนะหลังจากที่ออกมาเนี่ยพวกที่เป็นฤทธิ์เป็นเดชที่ไปทำอะไรหรือ พวกฤาษีตาไฟสามารถเผาอะไรได้ก่อกรรมได้ง่ายๆ แต่ตอนนี้มันมีบางอย่างที่หนูอาจจะระลึกถึงพระอาจารย์ก็ได้ระลึกถึงคำสอนพระเจ้าก็ได้ มันเลยเห็นอันนั้นชัด เห็นที่มันเป็นนะชัด จริตของหนูเป็นคนอย่างเงี้ย และหนูกำลังรับไอ้นี้ไม่ได้ ปัญหาคือหนูปล่อยออกมาเป็นวาจากรรมังกายกรรมังไหน มันออกมาไหม
อันนั้นได้
หมายถึงว่าเราเห็นความรู้สึกเมื่อกี้ที่พูดว่ามันตนีมันอะไรเงี้ย
ค่ะ
เห็นว่ามันเป็น
ค่ะ
หนูยังใช้คำว่ามันเป็นใช่ไหม
เป็นหนูก็ติดมัน
เราเห็นมันเมื่อก่อนเราไม่เห็นมันเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วไม่เห็นมันใช่เราไหม
ไม่ใช่ค่ะ
นั่นแหละมันเพราะนั้นอย่าไปสมคบกับมัน เห็นมันแล้วมันจะอยู่กับเราตลอดไหมตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็นแล้วค่ะ
ตอนนี้มันขายไปแล้วจบไปแล้ว
กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเขาก็จะว่าหนูว่าทำไมหนูไม่เป็นคนแบบนี้ทำไมสันดานหนูเป็นแบบนี้
ทำไมเปลี่ยนอารมณ์ไวใช่ไหม ทำไมเปลี่ยนอารม
เพราะว่าหนูว่า
ณ์เปลี่ยนไปไวใช่ไหมเอาเห็นเมื่อกี้นี้แล้วสิ่งเมื่อกี้ดับไปอารมณ์ใหม่จึงเข้ามาแทนที่คำพูดเปลี่ยน อาการเปลี่ยน แสดงว่าเขาไม่ได้นอนเนื่องในอารมณ์ใช่ไหมแต่เขาเป็นในตอนนี้ที่เขากำหนดได้คือ เรื่องเมื่อกี้เนี่ยสมมติว่าเรื่องอะไรมาพอกระทบปั๊บมันจะไปเรื่องใหม่มันเป็นปัจจุบันใช่ไหม
ก็เลย
ต้องให้เห็นปัจจุบันนะแต่คนนี้คิดว่าเอาสติมายึดคือต้องไม่เปลี่ยน แต่สติคือเห็นว่าเรื่องนี้ไปแล้วเรื่องใหม่กระทบไปใหม่ แล้วแต่ตัวเนี่ยยังไม่รู้ว่าอันใหม่มาแล้วไอ้คนข้างๆเคียงก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมหลายขั้วจัง คืออดีตไปแล้วอันใหม่ขึ้นมาอดีตไปอันใหม่ขึ้นมาก็เปลี่ยนแต่พอเราไปพูดเรื่องเก่าปุ๊บมันก็ถูกเหตุปัจจัย
ขึ้น
ปัจจุบันก็ขึ้นมาใหม่
เออใช่ใช่
แต่แป๊บเดียวไปแล้ว เธอไปหรือไม่ก็ร้องเพลงแล้วหรือไม่ก็ละล้าไปนั่นไปหายไปแล้วพอเราไม่ไปกระตุ้นน่ะ
บางทีเขา
เหตุปัจจัยมันเปลี่ยนใหม่ไง
บางทียึดอยู่เนี่ยข้ามวัน
อันนี้ข้ามมานี่กำหนดไม่ยังไม่กำหนดอย่างที่พระอาจารย์บอก เห็นว่ามันเห็นกำหนดปัจจุบันไง พอมันคิดก็ปัจจุบันอะไรก็ปัจจุบันพอปัจจุบันเราจะเห็นว่าเอ้ยเรื่องนี้ทำไมไป เรื่องนี้ทำไมมา
ก็มาใหม่เจ้าค่ะมันถึงได้เป็นแบบนั้นมันไปแล้วเดี๋ยวมันก็มาใหม่ไปแล้วก็มาใหม่มันหนูก็
พอไปแล้วแต่ว่ามันมีก็หันมาเห็นหน้าก็คือไอ้กรรมเก่านี่
เอาอีก
มันก็เลยเอา เหตุปัจจัยเพราะฉะนั้นหนูต้องกำหนดให้ได้ต้องสู้มันได้หลายๆครั้งพอหันกลับมาให้มันหายตรงนั้นอย่าออกมา ถ้าออกมามันเป็นกรรมไง แต่มันไม่ใช่กำหนดง่ายๆนี่แต่สิ่งหนึ่งที่เฝ้าสังเกตเราต้องมาฟังถ้าสังเกตว่าทำไมเยนี่เปลี่ยนอารมณ์ไว นั่นแสดงว่าเขาเริ่มมาอยู่กับปัจจุบันแต่มันออกมาเป็นวาจากัมมังกายกัมมัง
อืมใช่
เขากำหนดข้างในดับไม่ได้ เพราะนั้นสิ่งที่ทำต่อไปคือเอากำลังสมาธิเมื่อกี้เนี่ย ให้มันเข้าไปหาตรงนั้นเพื่อที่จะมันขาดจากตรงนี้ ขาดให้มันขาดเราเห็นอาการขาดถ้าเราเห็นอาการขาดเราเห็นกันที่เราไม่ได้ข่มนะ แต่หลบ เพราะเมื่อกี้บอกแล้วว่านิโรธ สลัดไม่หวนคืนทำให้มีที่อาศัยมันจะอาศัยเราเกิดเราหนี สลัดมันปุ๊บก็เข้าไปสู่ฐานที่บอกว่าไปอยู่กับลมหายใจก็ได้ อันนี้คือเราเลี่ยง ที่ไม่จะไปเชิญหน้ามันแต่ถ้าหนูเผชิญหน้าไปโอกาสที่จะหลุดแล้วมันจะหลุดปัจจุบันมันก็จะออกแบบ อีนี่บ้าแล้ว คือเมื่อกี้ลมนี้อันนี้ลมนี้อารมณ์นี้พอเรากลับมาเอาด่าเราต่อพอนั้นไปพอเราหันไปมันก็คำไปเฉยแล้วก็ไม่ได้คิดทีเราไม่ได้พูดสักคำนึงมาก็ข้างหลังมานั่นมาเห็นมันมองเราเหมือนหมูหมาเดินเฉยไม่ได้โกรธไม่อะไรเลย
นี่ไง
ถ้าเราเข้าใจอย่างที่พระอาจารย์พูดแล้วเริ่มตรงนี้เราก็มันก็จะไม่กระทบ เราอยู่อย่างไรก็ช่างเราเข้าใจการกระทบว่ามันไม่เที่ยง
อืม
เราก็จะมีภูมิคุ้มกัน อยากด่าก็ด่าไปไม่เหนื่อยก็ช่างมันใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละพระอาจารย์
หนูไม่ด่าเจ้าค่ะหนูแค่
เขาไม่เหนื่อย
เขาไม่ได้ด่า
บอก
คือแบบไหนก็ช่างจะตำหนิหรืออะไรก็ช่างที่มันออกมา
เขาจะ บ่นนะนิ่งๆๆเหมือนอะไรเฉย
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าหนูกำหนดสักหน่อยอย่างที่บอกนึกถึงลมหายใจปั๊บความฟุ้งซ่านหายพอความฟุ้งซ่านหายปั๊บมันจะกำหนดปัจจุบันได้ครั้ง แล้วค่อยออกมาสู้ใหม่แล้วเป็นอย่างนี้ระยะค่อยๆเป็นเราจะเห็นการสลัดหลุดแล้ว มันจะไปอยู่ กับมันขาดนะ จะเห็นการขาดของลม พอสลัดปุ๊บมันจะขาดเอาลมหายใจมาแทนที่มันจะขาดอันนี้เป็นวิปัสสนานะไม่ใช่ว่าเราจะเอาสมาธิคือลงก็ไม่มากแค่รู้พอรู้มันขาดก็กลับมาใหม่ลองใหม่แล้วก็สลับไปสลับมาสติมันจะขาดเรื่อยๆเห็นพอเห็นความไม่เที่ยงมากๆ
พระอาจารย์รู้สึก
พอระหว่างพูดอยู่หรือทำอะไรอยู่มันจะมีวาบ วืบวืบเหมือนเมื่อกี้ที่ทำให้คือหลบ สลัดไปหาลมหายใจ ไปอานาปานสติไปนั้นคือพอเรารู้ปั๊บแล้วเดี๋ยวก็ออกมาสู้ใหม่ อันนี้เป็นการหลบทุกครั้งทุกคราวฉะนั้นคือมันเป็นวิปัสสนา
เหมือนเราเข้า
ไม่ใช่ปักดิ่ง
ไปสะสมกำลังใช่ไหมพระอาจารย์
มันหนีจากอาการที่มันเป็นอยู่ไงแล้วเสร็จแล้วอาการนั้นก็หายไป
อืม
ถ้าเข้าไปแล้วออกมายังอยู่เข้าใหม่ จนกว่ามันจะหายไปเองเพราะมันหายไปเราก็จะเห็นเอ้ยนี่มันหายได้ มันไม่ได้ตั้งอยู่นะมันไม่ได้ตั้งอยู่เพราะจริงๆแล้วมันไม่ตั้งอยู่ไม่มีอะไรตั้งอยู่ได้ แต่นี่คือการหลบเพื่อจะให้เห็นเนี่ยตามทำนิโรธเพื่อจะทำนิโรธให้มันบังเกิดขึ้นมา วิธีการเยอะในตัวนั้นเขายังบอก ดับสนิทพระจางไปอาการมันปล่อยละวาง แล้วก็ทำให้มีใสแล้วสลัดไม่หวนคืนนี่เราพยายามหนี สลัดมันออกพอออกไปปุ๊บพอออกมายังอยู่ออกเอาพอเอามาทีเอาหายไปแล้วหายแล้วคนไม่เจอนะคุยคนนี้ คุยอารมณ์นั้น
หามันใช่
คุยหามันไม่มีแล้ว
อาจารย์พูดเลย
เห็นไหมเอ๊ะทำไมมันหายไปได้ไงทำไมมันหายโกรธ
แล้วเดี๋ยว
ทีนี้พอเรามีสติมากๆอย่างเงี้ย มันจะแน่นหนาขึ้นอินทรีย์จะปรับขึ้น เห็นความว่าเอ้ยไม่พูดแล้ว ไม่พูดแล้วมันขุ่นเงี้ยเอาไม่พูดเว้ย ไม่พูดมันก็ขุ่นอยู่แล้วก็อย่างนี้พระเจ้ามันจะพูดกูหลบ หลบแล้วก็ออกมาดูมาอยู่ไหมมันจะดูอยู่ข้างในเนี่ยแล้วก็ดูตัวเองแต่ถ้ามันออกมานี่ปุ๊บกระทบแหละมันจะเป็นกรรม
ใช่ค่ะมันเริ่ม
เพราะฐานนะมันไม่ใช่เราอยู่แล้วไอเนี่ยยังไงก็ไม่เที่ยงเลยแล้ว โกรธไปมันก็ไม่เที่ยงแล้วแต่ถ้ามันแสดงออกทางวาจาหนึ่งทางกายหนึ่งอันนี้พูดภาษาง่ายๆเลยไม่ต้องไปเอาภาษาบาลีมาเลยไหม เห็นอาการจริงๆเลยเอาอาการจริงๆให้มันเห็นเลยว่ามันเป็นอย่างไร เราก็จะเห็นมันจริงเลย ทีนี้เราแพ้ไหมแพ้ก็มาแล้วก็บ่นจู้จี้แล้วขณะบ่นไปก็กำหนดไปด้วย โอ้มึงนี่เนาะบ่นอย่างนี้อะไรเนี่ยสติตัวสติประกบการที่เราบ่นไปด้วย
พระอาจารย์พูดยังเหมือนเห็นบางทีหนูก็มีค่ะว่าทำไมหนูบ่น
ไปกินไปหน้าด้านอะไรเงี้ยเอาปัญญาที่เนี่ยวิจัยเห็นตามความจริงอ่ะ คือมึงกินกูหน้าด้านๆเลยเนี่ยพูดอยู่เนี่ยด่าอยู่นะกูเอากูไปเนี่ยสองเป็นสองตัวสติเห็นตัวเองเป็น
เมื่อวานหนูบอกว่าถูกมันลากเอาไปกินแล้วพระอาจารย์บอกว่า ทำไมเธอไม่จำเนี่ยพระอาจารย์บอกหนูว่า
จริงๆก็กำหนดได้แล้วกำหนดได้อย่างที่อาจารย์ว่าไหมกำหนดได้จริงนะเห็นเลยว่าเราเห็นเลยว่าหน้าเราเป็นยังไงเห็นว่าอาการเราเป็นไงเห็นว่าสูบฉีดยังไงเห็นบ่อยๆนะเข้าถามว่าจะรังเกียจตัวเองไหมถามปัญหานี่คือถามย้อนกลับว่า ไอ้ที่คนอื่นรังเกียจได้ไอ้ที่ตัวเองเป็นอย่างเงี้ยรังเกียจไม่ได้ทำสติทำปัญญาให้ขึ้นมาให้มากๆขึ้น นี่คือวิปัสสนา คือการความเป็นจริงทีนี้มันไม่ยอมไงไม่ยอมก็เอาให้หนักหน่อย รังเกียจตัวเองไหมเนี่ยเป็นเนี่ยที่ปากเนี่ยว่าคนอื่นเขาเนี่ยเขาว่าเขาไม่นั่นแต่เราเป็นอย่างเงี้ยน่ารังเกียจไหมถ้าคนอื่นเขาเป็นอย่างเงี้ยมันจะน่ารังเกียจไหมนี่คือการดูตัวเองการดูการมีสติอยู่นี่เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับคนอื่นอ่ะอันนั้นก็รูปอยู่ภายนอกอ่ะแต่เราไปคว้ามาแล้วทำไมต้องมีอาการนี้ เราใช้ปัญญาอย่างนี้ถ้าจะธรรมะที่จะใช้ปัญญาที่จะ พิจารณา
เพราะเห็นโอ้ไม่เห็น
พอเราเห็นตัวเองขึ้นนะเข้าแต่นี่หลุดบ้างลุยบ้างแล้วก็ไม่รู้เราก็กำหนดเลยมันไม่ใช่หายว่าเราไปสู้แล้วมันชนะกับอันนี้นะ เราเบื่อหน่ายที่เราเป็นนี้มันจึง ไปหาไอ้ตัวที่มันทำให้เป็นอันนี้ก็เข้าไปหาตัวหาเหตุ เราทำไอ้นี้ให้หายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่เบื่อมันอาจจะด่าไปแล้ววูบทิ้งไปเลยก็ได้ เข้าใจปะ
เข้าใจแล้วค่ะตอนนี้หนูเข้าใจแล้ว
ทีนี้พอด่าไปเบื่อทั้งตัวเองเบื่อทั้งข้างนอกข้างในกูวูบเลยวูบไปเฉยแล้วก็นิ่งกึกคุยไม่เจอแล้วคนนี้ นั่นน่ะขาดแล้ว ขาดจากอารมณ์ขาดจากความหลง เริ่มมีวิชาเริ่มเห็นแล้วแล้วพอมันปุ๊บพอมีอย่างนี้สภาวะแต่ใครไม่มาบอกเราจะรู้ว่าเอ้ยตรงนี้คือมันคือปัญญามันเกิดความเบื่อหน่ายมันจึงคลายความกำหนัด แต่พอพระอาจารย์พูดเอ้ยชักนั่นแล้วพอ ต่อไปก็จะเริ่มวูบบ่อยขึ้นเมื่อกี้นี่ว่าหนูมาคุยแล้วมันไม่เจอแสดงว่าหนูวูบเข้าไปแล้วมันทิ้งไปแล้วแล้วพอมาคุยไม่เจอก็ เหมือนไก่ได้พลอย คือชาตินี้ฉันเป็นไก่ได้พลอยคุยมาเจอพลอยยังเขี่ยพลอยทิ้ง มีสภาวะแล้วอุปมาไมยอ่ะพอเกิดมาเป็นคนปุ๊บพลอยก็มาเจียระไนได้เอาสภาวะมาเจียระไนได้พอได้ฟังสัตบุรุษเริ่มโตขึ้นเริ่มมีปัญญาขึ้น อ๋อมันเป็นสภาวะนี่นะแต่ตอนนั้นไม่เข้าใจเพราะยังไม่ได้ฟังยังไม่ได้อบรมขึ้นเพราะอบรมขึ้นอ๋อถึงว่าบางทีมันคุยไม่เจอ พอเราเป็นคนพูดออกมาเองพระอาจารย์ฟังหนูบอกคุยยังไงก็ไม่เจอใช่ไหมล่ะ ทำไมไม่โกรธเหมือนเก่านั่นแสดงว่าไอ้ที่หลงก็คือเป็น ทีนี้พออินทรีย์พวกนี้พอปัญญาพวกนี้มันปรับอินทรีย์เนี่ยเรียกวิธีการปรับอินทรีย์ ก็พอครั้งต่อไป คว้าไปดื้อๆไม่ออก ไม่ออก จะออกหลบ หลบเนี่ยมันจะเริ่มมันก็จะอยู่ในตัว พออยู่ในตัวมันก็ไม่ออกถ้าออกก็นั่นแหละไปนะโอ้โหมึงกินกูหน้าด้านๆเลยเอากูเนี่ยแล้วดูที่เขาก็ทำเป็นเฉยเฉยยิ่งมันไส้อะไรมันก็จะรู้อารมณ์ตัวเองไปหมดเลย รู้ทุกอย่างที่เป็นแล้วคนอื่นเขาเป็นอ่ะเราเห็นเราไม่รู้สึกเท่าที่เรารู้สึกตัวเองด้วยซ้ำไป เรารู้สึกตัวเองนี่สารพัดเลยทั้งเนื้อหนังทั้งเลือดฉีด หูเหย เห่อแดงไปหมดนั่นไปหมด ตา ทุกอย่าง ถ้าเรากำหนดดูโอ้โหมันขึ้นตามขึ้นหูมันขึ้นเนื้อมัน โอ้ยเราเป็นมันเป็นขนาดนี้
มันกด
คนอื่นนะเขามีอาการเราแค่เห็นอาการเขาแค่นั้น
เกลียด
เรายังไปคว้าอาการเราแล้วเราเป็น <laughs> อยู่ข้างในเนี่ยเราเห็นชัดกว่าอีกเห็นชัดมากกว่าเห็นคนอื่นอีกลองดูตัวเอง แล้วเนี่ยเราพอควบคุมไม่ได้ แสดงว่าอันนี้มันควบคุมไม่ได้มันเป็นอย่างนี้เช่นเวลาเราร้อนเนี่ย
ยังเราไป
เราไปอยู่แดดเนี่ยแดดมันส่องใช่ไหมมันต้องร้อนใช่ไหม เรารู้ว่าร้อนเป็นธรรมดาเราจะหลบกับร้อนยังไงนะ แต่หลบยังไงก็ช่างเราเกิดมาตกภายใต้ดวงอาทิตย์มันต้องมี ถ้าไม่มีร้อนเราก็ตายอีก แต่ที่ที่ไม่มีคือนิพพาน จบทุกอย่างทำยังไงจะค้นให้เจอมันจะได้จบสักทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันมีคนถามว่าเวลาสูงสุดแล้วสู่สามัญคือกลับมาเห็นว่าสิ่งใดเป็นสมมติสิ่งใดเป็นวิมุตติ เราจะเข้าใจถ่องแท้ต่อเมื่อเราใช้ปัญญาดีแล้ว วิจัย การหลุดพ้นที่ดีถ้าเราเอาวิหารธรรมหรือเอาอะไรมาอยู่เป็นเครื่องอยู่แล้วบอกว่าเป็นนิพพาน อันนั้นเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นเราจะสอนผู้ที่เข้าไปเนี่ยอย่างสมบูรณ์แบบอย่างธรรมชาติแท้จริงไม่ได้